ทีมเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่าน จัดการอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ให้กับกำลังพล สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารม้าที่ สิบห้า กรมทหารม้าที่ สอง และกำลังพลจิตอาสา โดยมีการให้ความรู้สาธิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาล และมีการสอนและทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพ ด้วยวิธีปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ ร่วมกับการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ คือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ หรือ เอ อี ดี เพื่อให้ผู้เข้าอบรมและกำลังพลจิตอาสา ได้รับความรู้ มีความชำนาญในการช่วยเหลือประชาชน เมื่อเจอผู้ประสบเหตุจริงจะได้เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที เพราะหน่วยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสและเนื่องจากที่ผ่านมานะคะ หากผู้ประสบเหตุไม่ได้รับการช่วยเหลือและปฐมพยาบาลเป็นการเบื้องต้น ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล จะมีอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ